ภูมิแพ้ใช่ไหมให้ดูแล3เรื่อง ก็คือ กินให้ดี ออกกำลังกาย แล้วก็นอนให้ดี ทีนี้ถ้าเราทำดีหมดเนี้ยแล้วมันดีขึ้นก็ไม่ต้องทานชาได้ แต่ถ้าเราอยากทานชาก็เอามาเสริมได้นะคะ ชาพลังเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่เสริมกำลังพลังชี่ให้ปอดแล้วก็ม้ามนะคะ จะเหมาะกับคนที่แบบภูมิแพ้อ่อนเพลีย นอนน้อยแล้วอ่อนเพลียอะไรเงี้ย แล้วภูมิตกเอามาทานได้ ใครที่แบบว่ากลัวลมกลัวอากาศเย็นว่าตอนแรกปกตินะ แต่ว่าช่วงนี้แบบมีความเครียดพักผ่อนน้อยหรือกินอาหารมาไม่ดีเนี่ย พลังงานในร่างกายของเรามันตก เพราะนี้เราพอไปเจอลมเย็นลมร้อนเราก็จามมีน้ำมูกจามง่ายแพ้อากาศ หรือใครที่แบบแต่ก่อนที่แข็งแรงดีนะ แต่ว่าช่วงนี้ PM 2.5 เยอะ ร่างกายอ่อนแอนะคะ ก็เอามาทานได้ เขาจะเป็นตัวเสริมกำลังให้ปอด ในกรณีที่ทุกคนใส่แมสปิดหน้ากากนะคะ บางคนก็ยังจะจามได้ อันนี้คือพลังในร่างกายของเราเนี่ยที่ไม่พอดีไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน ให้ปรับพฤติกรรมด้วย3อย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ทานชาพลังชีได้ ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมเกราะป้องกันให้กับร่างกายนะ